ดินดีเพราะหญ้าปก หญ้ารกเพราะดินดี เป็นคำเชิดชูเกียรติให้กับต้นหญ้า ที่ชอบถูกเปรียบเปรยว่า เป็นสิ่งที่ต้อยต่ำ และมาดูครับหญ้าชนิดนี้มีหลายคนบอกว่ากินได้ จริงหรือไม่ เขาบอกว่ามันกินได้ แต่ไม่กล้ากิน สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูเรื่องของหญ้านะครับ หลายคนบอกเฮ้ย จะดูอะไรหญ้า หญ้านี่เลยครับนะ ถือว่าเป็นตัวนะพิสูจน์ ระบบนิเวศ นะได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ บอกก่อนนะครับ หญ้าชนิดเนี้ย เมื่อก่อนไม่มีนะครับแถวบ้านผมนะ เท่าที่ พอจะจำได้นะสักประมาณ ยี่สิบปีให้หลังนี่แหละ ถึงจะ ถึงจะมีขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้นะครับ ลักษณะการ มาแพร่ระบาดนะแถวบ้านผมเนี่ย ทำให้ผมนึกถึงอะไรครับ ไอ้ที่ ก็พูดกันอะไร เอเลียนสปีชีส์โอ้ ฟังดูแล้วเนี่ยอย่างกับมากระถางดาวเว้ยนะครับ เอเลียนสปีชีส์คืออะไรครับเอเลียนสปีชีส์คือเขา ใช้ไว้เรียก สิ่งที่เป็นสัตว์นะเป็นสัตว์และเป็น อ่าเป็นพืชนะครับ ซึ่งก็บอกว่ามันเป็นสปีชีส์รุกรานนะครับ คือพี่น้องครับ ในระบบนิเวศนะครับต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์หรือหญ้า อะไรต่างๆนะในแต่ละพื้นที่นะครับ มันอาจจะมี ความแตกต่างกันอยู่นะครับ ซึ่งเหตุและผลนะครับที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะ ก็ย่อมมีอยู่แล้วนะครับ แต่นี่ครับ ไอ้พวก สปีชีส์รุกรานนะมันเป็นสปีชีส์ที่ พอมันมาอยู่แล้วมันปรับตัวได้นะครับกับสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะครับอาจจะเป็นสัตว์ต่างถิ่นต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งพอมันเข้ามาแล้วนะ นอกจากว่ามันจะมาอยู่ แล้วแพร่กระจายอย่างรวดเร็วแล้วมันยังทำร้ายนะ สัตว์นะถ้าเป็นสัตว์นะถ้าเป็นพวก สัตว์น้ำสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ มันก็จะ จับพวกสัตว์ที่มันอยู่อยู่แล้วในธรรมชาติเดิมนะของท้องถิ่นนั้นๆนะกินเป็นอาหารหมดครับ ส่วนถ้าเป็นพืชครับ ผมเคยเห็นนะครับ แถวเคยดูรายการรายการหนึ่งนะครับ พืชนะครับ มันสามารถที่จะปล่อยสารพิษ ให้กับพืชที่อยู่ข้างๆมันเนี่ยนะ หญ้าอื่นที่อยู่ข้างๆมันเนี่ยตายเลยครับนะ เพื่อมันเพื่อที่มันจะดำรงชีวิตอยู่นะครับ เขาเรียกสปีชีส์รุกรานนะครับแต่เจ้าหญ้าพวกนี้นะ ตอนที่มันมานะ มันก็มีความดีนะฮะหลายอย่างนะครับและที่สำคัญก็บอกว่ามันกินได้ด้วยนะหลายคนนะผมถ่ายดอกอย่างนี้หลายคนรู้จักแล้วนะ <laughs> โดยเฉพาะเพื่อนผมนะมันบอกว่ากินได้ และเดี๋ยวมันจะ ชื่ออะไรอะไรยังไงเดี๋ยว เราค่อยมาว่ากันทีหลัง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูหญ้าที่เคยเป็นหญ้า ในท้องถิ่นก่อนนะครับ หญ้าท้องถิ่นเคยเกิดขึ้นอยู่ทั่วไปแล้วมีเยอะมาก เป็นหญ้าอะไรไปดูครับนี่ครับ <laughs> กว่าจะเจอนะเมื่อก่อนนะเขามีอยู่ทั่วไปเลยครับนะ บ้านผมเรียกหญ้าเห็บนะครับ เหตุที่ต้องเรียกหญ้าเห็บนะเพราะจริงๆแล้วนะมันจะมีก้านดอกขึ้นมานะครับ ซึ่งพอดอกมันมันสุกนะมันก็จะมีเมล็ดนะเกาะติดอยู่ที่บริเวณก้านดอกนะครับ หลังจากนั้นนะ เมล็ดของมันนะเท่าๆเมล็ดอานะครับ ก็จะติดตามแข้งตามขานะเวลาเราเดินนะ เหมือนกับพวกเห็บพวกหมัดอย่างนั้นเลยเกาะติดอยู่นะครับ นั่นคือกลไกการขยายพันธุ์ของเขานะครับนะ ซึ่งหญ้าชนิดนี้นะมันมีอยู่ทั่วไปเลยครับเมื่อก่อนนะถ้ามีการล้มแปลงยางนะหรือว่าทำไร่อย่างนี้ครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับเป็นไงครับ เรียบร้อยครับ อ่ะไม่รู้นะที่อื่นนะแต่บ้านผมเนี่ยจากที่ผมดูดูมาเนี่ย ในหลายๆพื้นที่นะ ก็เริ่มที่จะน้อยลงนะมันอาจจะมีแหละเป็นบางหย่อมนะจากที่มันเคยมีอยู่ทั่วไปนะครับนะบ้านผมเรียกหญ้าเห็บนะครับนะ มันจะขึ้น ทุกฤดูกาลนะมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะสูญหายเนี่ยถูกแทรกแซงด้วยหญ้าชนิด ที่ผมให้ดูครั้งแรกนะครับนะ อ่ะทีนี้มาดูครับหญ้าที่มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะแต่มันก็มีอยู่มีมีอยู่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเหมือนกันนะครับแต่มันจะอยู่เป็นเป็นดงเป็นไฟนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ แทบจะไม่เหลืออีกแล้วนะ นะครับโดยเฉพาะในบริเวณเนี่ยครับนะบริเวณแถวแถวแถวสวนยางแถวบ้านผมเนี่ยครับนะนะเมื่อก่อนนะมีไก่ล้มยางที่ไหนก็มันก็ขึ้นที่นั่นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะไปดูครับ เดินหาอยู่ตั้งนานนะครับ เนี่ยครับ มันจะชักจะหายากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนนะแค่กวาดสายตาไปนะนะอาสวนยางยังเป็นร่องแสงอย่างนี้ครับนะมีกระจัดกระจายเลยอยู่ทั่วไปนะครับ แต่เดี๋ยวนี้หายากมากมาดูครับนี่เลยครับพี่น้องครับ นี่ แต่เรามือจับใบมันจะสากๆนะ คลายๆนะครับ นี่ เจ้าหญ้าชนิดนี้นะ นี่ผมเดินหาอยู่ตั้งนานนะครับ มันมีลักษณะใบนะครับ นะเวลาต้นมันโตกว่านี้ขึ้นไปนะครับ ใบมันก็จะยาวๆออกมาสักนิดนะครับนะ มันไปคล้ายกันกับใบของต้นไม้ดอกไม้ชนิดหนึ่งครับที่เรียกว่า อ่าดอกบานชื่นนะไม่รู้ใครรู้จักบ้างนะดอกบานชื่นนะแหม ชื่อนี้โบราณโบราณ <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันเป็น วัชพืชบางอย่างนะที่ผมบอกว่ามันหายากเนี่ยผมเดินหากันเหงื่อตกเลยครับนะ กว่าจะเจอครับนี่ มันมีดอกนะ จริงๆดอกของมันนะ ก็ใกล้เคียงกับดอกบานชื่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ นะเห็นไหมครับ เนี่ยกลีบดอกมันร่วงหล่นไปบ้างแล้วนะ เนี่ยถ้าต้นมันโตนะมันจะเป็นเต็มดอกเลยนะครับอ่าเต็มต้นนะ นะครับนี่แต่เห็นไหมมันจะมีกลีบดอกด้วยเห็นไหม จริงๆผมเคยขึ้นเอาไว้เป็นภาพของ หน้าปก YouTube ผมนะ เนื่องจาก เป็นไงครับแถวนี้บ้านผมไม่มีแล้วครับ มีน้อยมากครับนี่เมื่อก่อนนี้ถ้าเจอเนี่ยจะอยู่เป็นปอยเลยนะฮะ เนี่ยจะอยู่เต็มไปหมดนะนะบริเวณแต่นี่มันขึ้นไม่ไหวครับนะ มันเจอหญ้าหื่นลุกลานมันเนอะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีประโยชน์อะไรบ้างแต่ผมเชื่ออย่างเดียวคือ นี่คือพืชพื้นถิ่นนะ เมื่อธรรมชาติสร้างมันขึ้นมาเนี่ยมันก็คงจะมี เหตุผลแหละผมว่านะเอ๊ะพูดแบบนักวิชาการโอ้โหจัดไปครับ ก็ถือว่าเนี่ยเป็นการมาดูหญ้านะครับ ผมเชื่ออย่างเดียวครับผมว่า ธรรมชาติสร้างอะไรขึ้นมา ก็ย่อมมีเหตุผลนะแต่บางอย่างเราไม่รู้ไงนะครับ ทีนี้ไปดูอีกชนิดหนึ่งครับถ้าเมื่อก่อนนะพี่น้องมีแปลงยางนะแปลงยางประมาณ สองถึงสาม ปีนะที่ปลูกไปแล้ว สองถึงสาม ปี แล้วเรากำจัด กำจัดหญ้า ที่เป็นหญ้าที่มีอยู่ทั่วไปโดยการฉีดยานะครับ หลังจากที่หญ้า ที่มันมีอยู่ทั่วไปนั้นตาย นะพอผ่านเวลาไปนะให้มันจะมีฝนตกปลำๆอะไรเงี้ยมันจะมีหญ้าประเภทนี้ขึ้นมานะครับ ไปดูครับว่าหญ้าอะไรนะครับ โอ้ยกว่าจะเจอ อันที่จริงแล้วผมเดินหาอยู่นานแล้วพอสมควรนะครับนะ เจอต้นเดียว ต้นเดียว มาดูครับ นี่พี่น้องครับ นะครับ เนี่ย เจออยู่ตรงนี้นะต้นเดียว หลายคนบอก เพราะผมบอกว่ามันเป็นหญ้าประเภท ที่มันเกิดขึ้นตามฤดูนะ จริงๆอะ ฤดูของมันก็คือฤดูนี้เลยครับ นะครับ เนื่องจากว่ามันมีฝนตกปรำๆนะครับ แต่ทีนี้ครับในสมัยนี้มองไปทางไหนครับก็เจอแต่หญ้านี่ครับนี่นี่นี่ท่านดู เจ้าดอกขาวๆนี่เลยครับ นะ หันไปทางไหนก็เจอแต่พวกเขานี่แหละครับนะ ซึ่งแน่นอนครับเจ้าหญ้าพวกนี้ มันก็คงจะถูกกลุ่มนะฮะมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่รอดนะครับ หญ้านี้เนี่ยแถวบ้านผมเรียกว่าหญ้าเกยนะครับนะ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมถึงเรียกหญ้าเกย แต่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับนะ หญ้าพวกนี้ครับ ช่วงฤดูนี้แหละ มันจะขึ้นเต็มไปหมดครับถ้าเป็นแปลงยางเล็กๆนะ ที่ยังคงมีแสงลอดผ่านได้นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะขึ้นหลังจากการที่เรา ฉีดยาไปก่อนนะฆ่าหญ้า ไปก่อนครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น พอฤดูฝนมานะก็จะมีหญ้านี่ขึ้นนะเนี่ยจากหญ้าพวกนี้ครับ ขึ้นเต็มไปหมดครับ เขาก็จะมีดอกสีขาวๆอย่างนี้ครับนะ นะคล้ายๆดอกอะไร สาบเสือนะคล้ายๆดอกสาบเสือนะเฮ้ย แต่ทีนี้ครับ พวกมันนะพวกหญ้าพวกนี้ครับ พอหลังจากที่ว่า พ้นฤดูฝนไปแล้วนะครับ เข้าสู่หน้าแล้งนะ พวกนี้ก็จะตายเกลี้ยงครับนะ ยืนตายชนิดที่ว่าต้นแห้งกรอบไปเลยนะครับนะ แต่ทุกวันนี้นะใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะแต่บ้านผมนะชักจะไม่มีให้เห็นซะแล้วครับ เอาละครับ ทีนี้นะ ก็มาถึงหญ้าที่ผมเคยบอกว่า มันเป็นสปีชีส์รุกรานหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆมันก็มีความดีหลายอย่างนะ เดี๋ยวมาดูครับว่าเขาเรียกอะไรแต่บ้านผมเรียกอะไรมีกี่ชื่อแล้ว มันจริงหรือไม่ที่มันกินได้ เป็นยังไงมาดูครับนี่
โอเค
ดูดอกซะเลยนี่มาแล้วครับนะเจ้ามดหมาอะไรไม่รู้หุ้ย ผมนะเรียกหญ้าดอกขาว นะครับเพราะมันดอกสีขาวส่วนด้านในนะเกสรเป็นสีม่วงๆลายๆนะครับ เจ้าพวกนี้ครับเมื่อก่อนไม่มีนะที่ผมยังจำพอจะจำได้นะสักยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีนะ เพิ่งจะมีขึ้นมานะครับ คือพูดง่ายๆว่า หลังจากมีเครื่องถางป่านะ พวกนี้ก็เริ่มที่จะมีเยอะขึ้นนะครับแถวบ้านผมไม่ว่าจะมองไปทางไหนโซนไหน ไม่ว่าจะเป็นสวนยางรุ่นไหนนะพวกนี้อยู่หมดครับ หลายคนเรียก หญ้าเมือกนะ พี่น้องตัดหญ้าวัวบอกหัวคนก็กินนะ <laughs> หัวมันก็ชอบกิน หลายคนเรียกหญ้าข้อ นะเพราะมันนี่นี่ มันเป็นข้อนะมันเป็นข้อเป็นข้อนะมันมันยาวนะเป็นข้อเป็นข้อเห็นไหมครับ แต่ที่นี้ครับผมมีเพื่อนคนหนึ่งบอกผมว่า แต่จริงแล้วเขาชื่อว่า เบญจรงค์ห้าสี ฮะ เต็มอีกทีบอกกินได้ด้วยโอ้โห มันจริงหรือเปล่า กินได้เหรอ เขาบอกว่า ปัดน้ำมันหอยเนี่ยสุดยอดนะครับไม่รู้นะ <laughs> แต่เพื่อนมันเพื่อนมัน แต่เพื่อนมันก็กินโจนะ <laughs> มันกินให้ผมดูนะ ได้สักยอดสองยอดนะผมบอกทำไมไม่กิน มันบอกไม่อยากแล้วอ่ะเอ้ย นะไม่รู้นะครับ แต่จริงๆอ่ะผมเคย search ดูในข้อมูลนะมันมันมันจริงอ่ะก็บอกมันมี มันมีห้าสีนะมันมีสีขาว แล้วก็มีสีอะไรอ่ะสีเหลืองสีอมม่วงม่วงอะไรไม่รู้ นะ ถ้ามันกินได้จริง พี่น้องเอ้ย แถวบ้านผมเนี่ยโอ้โหเนี่ยแค่ยกกล้องขึ้นมาเนี่ยโอ้ย ละลานตาเต็มไปหมด นะเนี่ย ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูมาดูนะเราจะไม่ตัดกล้องตรงนี้นะเราจะไม่ตัดภาพ เราจะให้ดูเนี่ยที่ผมถางไป นะทางนั้นนะ นู่นที่ตัดเห็นเขียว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 เนี่ย ใช่ทางนั้นนะอาจจะมีหญ้าอื่นแซมอยู่บ้างแหละนะ อันนี้นะใช่ทางนั้นนะ เต็มสวนไปหมดนะ ในบริเวณนี้ครับใช่ทางนั้นครับ เนี่ย โอ้โห เนี่ยครับเกิดมันกินได้จริงไงกว่าจะรู้ว่ามันกินได้มีค่านะ ผมว่านัว มันต้องหมดก่อนนู่นแหละหุ้ย ส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนี้นะ แต่มันเยอะจริงๆครับแถวบ้านผมนะมีทุกสวนครับนะไม่ว่าจะสวนที่ไหนที่ไหนมีทุกสวน นะครับ มีทุก พูดง่ายว่ามันงอกทั้งนั้นนะไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะ งอกได้ทั้งนั้นนะครับหากอยู่ที่ ชุ่มน้ำหรือว่าที่ชื้นๆสมบูรณ์หน่อยก็โอ้ต้นเนี่ยโอ้สูงเลยครับ นะนี่ตันดู เบญจรงค์ห้าสี ใช่หรือไม่ กินได้จริงหรือนะครับแต่บ้านผมเยอะมากนะเยอะมาก มันก็มีความดีครับนะแต่อย่าปล่อยให้มันหนานะถ้าปล่อยถ้ามันหนาเนี่ยมันจะถางยากมากนะ คือถามว่ายากมันก็ไม่ยากมากมายหรอกแต่มันก็จะแบบ จังหวะที่เราใช้ใบมีดถางไปเนี่ยมันก็อาจจะลอด ใบมีดเรานะแล้วอยู่จ้องจังจ้องจังเนี่ยต้องเดินกลับมาถางใหม่อีกนักรอบนะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบต่ำๆนะต่ำๆมันก็จะถางง่ายนะครับ ถางง่ายกำจัดง่าย แล้วถ้ามันเป็นพืช นะที่มีความตั้งใจเหมือนสมัยก่อนจำได้ไหมครับถ้าใครปลูกยางสมัยก่อน ตาขอทุนนะ ทางกองทุนเขาจะให้เมล็ดพืชนะเพื่อที่จะมาโรยระหว่างระหว่างอกยางอ่ะ เพื่อที่จะให้พืชนะมันคลุมดินนะแล้วเจ้าย่านพืชเนี่ยมันก็จะขึ้นไปมัดพวกต้นไม้ที่มันสูงเป็นพุ่มสูงมันจะขึ้นไปคลุมนะต้นไม้เหี่ยวตายไปเลยนะครับ พวกนี้ก็ใกล้กันนะครับใกล้กัน แล้วก็ถ้ามันเป็นพืชตระกูลตัวจริงไงเขาบอกหลายคนบอกเป็นพืชตระกูลตัวนะเป็นพืชตระกูลตัว นะ ก็มันจะมีอะไร เขาเรียกมีมีอะไรตัวนะมันเป็นมันเป็นตัวบำรุงดินได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผมแค่พูดให้ฟังว่ามันมีเยอะเท่านั้นเองนะไม่มีปัญหาอะไรนะ อยู่ในสวนยางก็ปกตินะ ดินชื้นอีกต่างหากนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวหญ้า นะครับ ที่หลายสายพันธุ์อาจจะ กำลังจะสูญหายนะเราก็มาถ่ายจริงๆมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ในช่องผมด้วยนะที่ผม วัชพืชที่ใกล้จะสูญพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยครับนะนะก็ทุกอย่างมันก็สำคัญหมดครับที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่มันจะสำคัญตอนไหน ยังไงกับใครเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ